นี่ครับ นี่ครับเบิ่งปลา ปลาในทอง สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะบ่าวนองกับพาพี่น้องมาอยู่กระท่อมคือเก่าผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่กระท่อมคือเก่าเนาะครับผมเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้อง นี่แหละครับมาให้ อาหารปลาให้อาหารปลารวมครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็ บรรยากาศฝนตกแน่เนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับผมก็จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ น้ำเต็มสาเลยครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะครับเนาะ คุณครับเสียงกบกับฮ้องแซวๆอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผมก็ให้ อาหารปลาเนาะปลารวมของบ่าวนองนะครับผม เบิ่งครับ หลายแห่ง กับบรรยากาศฝนกำลังลิ่นจักหน่อยครับ กำลังสิลิ่นมาอีกอะเนาะ เบิ่งเลยครับ น้ำขึ้นพี่น้องน้ำขึ้นเต็มเลยครับ เพิ่นก็มากิน ดีคือเก่าครับผมเบิ่งเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ตัวนี้ก็สิมีปลา นิลครับ ปลานิลปลาตะเพียน ปลาในทอง นี่ครับปลาบึก อยู่ในนี่เบิดครับบ่าวนองก็ เอามาลงเป็นปลารวมเบิดปลาตะเพียน ก็เลยพาพี่น้อง มาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับ เบิ่งครับ กำลังหลาย น้ำขึ้นครับฟังพี่ก็น้ำเต็มเบิดแล้วพี่น้อง มาแล้วครับคุณ ปลาในทองครับ ปลาเข็งปลาเข็งนี่เป็นปลาบืนเก่งพี่น้องบืนไปแซวเบิด บืนแซวๆเลยครับ โอ้ครับ มากินดีคือเก่าครับพี่น้องเบิ่งเลย วัตวานอาหารให้ก็เป็นตะเบิงดีครับ คุณครับเดี๋ยวบ่าวน้องให้เบิ่งบรรยากาศ ฝนตกมาน้ำขึ้นครับผม พูนเบิ่งทีละ น้ำจนสิล้นคันแท้แล้วครับผม น้ำจนสิล้นคันคู่ของบ่าวน้องเนาะ ปลาเข็งปลาบืนเจงครับบืนเจงแห้ง กบ อยู่เซี่ยวๆพี่น้อง โอ้ กบบ่าวน้องก็มีแต่ตัวใหญ่เลยครับ เบิ่งครับผุนน้ำ เต็มมาเบิดแล้วพี่น้อง ทางฝั่งพี่กับ น้ำขาง ข้างหน้านี่ก็เต็มขึ้นมาเบิดแล้วเนาะ เพราะว่าน้ำฝนตกเมื่อคืนตกแห้ง กบก็มากินอาหารดีครับผมพูน เริ่มสิมีแต่ตัวใหญ่แล้วครับ กบของบ่าวน้องเนาะ อุ่นครับโดดเก่งแห้งปลาคอโดด ทั้งโดดทั้งบืนครับ ฟังเสียงคนกินครับพี่น้อง กุบกับกุบกับกุบกับนี่ มันก็กำลังลิ้นไปปล่อยมาจากน้อยครับพี่น้อง อู้นครับ เป็นตะเบิงดีครับพี่น้อง จึงว่าพาพี่น้องมาเบิ่งกันนะว่าซั่นเนาะครับ ปลานิลพวกปลาอันนี้สิบ่บืนครับบ่บืนคือปลาเข็งปลาเข็งนี่ บืนไวครับพี่น้องบืนเก่ง เพราะว่าปลาเข็งของบ่าวน้องตั้งแต่ปีกายพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นลงแพรีบ่าวน้องเนาะบ่าวน้องก็เลยเอามาเลี้ยงใส่ ในกระชังลอยไว้ครับ เวลานั้นบ่าวน้องก็เอามาปล่อย คุณครับกบห้องแซ่บๆพี่น้อง เบิ่งตัวเพิ่นห้อง โอ้ ห้องแซ่วๆ ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ดีครับพี่น้อง กำลังใหญ่ ว่าแต่หว่านอาหารให้บัดใดก็ บ่เหลือพี่น้องกินดีครับผม นี่ปลาคอตัวนี้ผมก็นึกว่าสิบืนไปแล้วที่ยังอยู่ครับ ปลาคอยังอยู่คือเก่าเนาะ มาบ่าวน้องพาพี่น้องมาหว่านอาหารให้ปลาครับผมก็ ชมบรรยากาศ หลังฝนตกนำเนาะ เมื่อคืนฝนตกแห้งครับ เสียงเขียดก็ฮ้องแซวๆครับผมเขียดอีโมเนาะ น้ำขึ้นเพิ่นก็ได้กินอาหารดีครับผมมีผักข้างสาบ่าวน้องเนาะ บ่าวน้องก็ ผักบุ้งผักอันนี้ครับผมเพิ่นก็พากันขึ้นมากินผักบุ้งเต็มอยู่นี่ ครับปลาในทองก็ยัง อันนี้คือเก่าครับ ม่วนนี่สิเป็นปลาปีครับผมสิ รุ่นใหญ่พุ่นเนาะเฮาค่อยสิเกือบ 7-8 เดือนพี่น้อง เพิ่นจังสิโตใหญ่เนาะโตละโล2โลพี่น้อง จังเบิ่งของบ่าวน้องไปเรื่อยๆครับเพราะว่าบ่าวน้องก็ กำลังเอาปลาตะเพียน กับปลาไอ้นิลหมันเนาะครับเนาะ เอามาลงใหม่ ถ้าเป็นปลานิลเพิ่นบ่เฮ็ดหมันครับปลานิลบ่หมันเนาะแพร่ครับลูกออกหลาย ของบ่าวน้องก็ ยังอยู่ครับนี่ปลาปีกายนี่ก็มี ปีนี้ก็เลยซื้อปลา เป็นหมันนะครับมาเลย พอได้ให้เพิ่นใหญ่แน่เนาะ บ่าวน้องก็ซื้อมากับปลาไปซื้อมากับปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลาทับทิม บ่าวน้องซื้อมาใหม่ครับ นี่ครับเบิ่งปลาในทอง เพราะว่าน้ำขึ้นครับผมก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ น้ำมันก็ขึ้นจักหน่อย เลยพาพี่น้องมานั่งอยู่ กระท่อมเฮานี่แหละครับผม พอได้บรรยากาศเนาะบรรยากาศยามครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนลิ่นๆเนี่ยจักหน่อย บ่าวน้องกับพาพี่น้องมาส้มอยู่นี่แหละครับผม เฮ็ดเถียงนาหน่อยไว้ หิมหนองสากับ ดีจังหนึ่งครับพี่น้องก็ได้มาหว่านอาหารได้อยู่ใกล้ๆกับป่าเนาะ นี่ครับ เลี้ยงไว้กับพอได้เบิ่งนะพี่น้อง โอ้ พอได้กินได้ขายเป็นเมนูเฮานี่แหละครับผม บ่าวน้องก็เอามาเลี้ยงไว้ปลานิล เอามาเลี้ยงทดลองเบิ่งเบิดคู่ปลาครับผม ปลาอันใดสิใหญ่ ใหญ่ไวแล้วก็ได้ขายไวเนาะ แต่ว่าปลาที่ใหญ่ไวได้ขายไวเนี่ยคือปลาดุกครับปลาดุกกับปลาเข็ง ปลาเข็งนี่ก็สิเลี้ยงอยู่ประมาณ4 เดือนก็ได้ขาย ถ้าเป็นปลาหมุนเวียนให้เฮาเนาะ ก็สิเป็นปลาดุกยักษ์ ดุกยักษ์นี่สิใหญ่ไวกว่าหมู่ครับ แบบเดียวก็ได้ขายแหละปลาดุกยักษ์ กบก็อยู่ประมาณ2 เดือนพี่น้อง 2-3 เดือนจึงสิได้ขาย เพราะว่ากบของบ่าวน้อง นี่ครับรุ่นนี้เนาะ สิเข้า3 เดือนแล้วพี่น้อง จึงว่าเพิ่นกอดกันนะครับ สิเข้า3 เดือนแล้ว ตัวใหญ่ครับผม จึงว่ากับพอได้ขายอยู่ครับเพิ่นก็อยากได้กบบ่าวน้องอยู่เนาะบ่าวน้องก็บ่มีกบให้เพิ่นเพราะว่า รุ่นนี้บ่าวน้องว่าสิเอาไว้ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้าครับ กำลังเลี้ยงรุ่นน้อยอยู่ครับรุ่นน้อยนี่กำลังซ้ำนิ้วมือนี่พี่น้อง ของบ่าวน้องเนาะ พูนครับเบิ่งติล่ะ เพิ่นได้น้ำฝนใหม่เพิ่นหาวแหน่จักหน่อยครับ น้ำกำลังขึ้นครับขึ้นดี เพราะว่าก็อยู่ใกล้บ้านเนาะอยู่ใกล้เฮือนบ่าวน้อง นี่แหละครับผมก็ อยู่จังซี่แหละครับก็บ่มีกล้องวงจรปิดดอกพี่น้องก็อยู่ใกล้ข้างเฮือนเจ้าของเลย เพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ดเฮือนอยู่หน้าเนาะก็อยู่กับหน้าเลยย่างมานี่ก็ เปิดไฟครับ เปิดไฟให้เพิ่นฮอดประมาณ 2-3 ทุ่มก็ปิดไว้ เพราะว่าแถวบ้านเฮานี่แถวบ้านเฮานี่เนาะครับเนาะก็บ่มีไผเพิ่นมาลักของกันนะครับ แถวนี้เพิ่นบ่ค่อยขโมยของกันเนาะ บ่าวน้องก็บ่ได้ติดกล้องวงจรปิดครับผม เพราะว่ามันอยู่ไกลเฮาเนาะ ก็สิมีหมาบ่าวนองก็เลี้ยงหมาไว้ก็พอได้หมาเห่าครับเวลากลางคืนคนเข้ามา หมาเพิ่นก็สิเห่าให้ครับนี่แหละของบ่าวนองก็เฮ็ดอยู่ประมาณนั้นนะครับผม ก็บ่ได้ใส่กล้องวงจรปิดเนาะ เพราะว่าแถวนี้เพิ่นยังบ่ทันลักขโมยของกัน เพราะว่าหนึ่งก็ อยู่ใกล้บ้านเจ้าของนำแน่ครับ เพิ่นบ่ค่อยเข้ามา เพราะว่าถ้าอยู่ไกลบ้านก็สิแม่นอยู่ของบ่าวนองอยู่ติดหน้าเลยเด้อครับติดเถียงเลยเนาะ ย่างลงมานี่ก็แม่นเลย จึงว่าบ่าวนองบ่ได้ย้านว่าเพิ่นสิมาลักของบ่าวนองเนาะเลี้ยงปลาไว้ กล้องวงจรก็บ่ได้ปิดเพราะว่าอยู่นาตลอดครับ บ่าวนองก็อยู่นี่ตลอดล่ะยามเว้นก็นั่งเล่นอยู่เถียงนานี่นะครับปลูกผัก เลี้ยงปลาจังซี่แหละพี่น้อง ก็มาหว่านอาหารแล้วก็มานั่งเล่น อยู่ทุ่งนาอยู่หิมหนองสานี่ครับก็ได้บรรยากาศดี ไปอีกแบบนึง เราก็ได้อยู่กับธรรมชาติเนาะครับเนาะ นี่ก็ฝนตกลิ้นแน่ครับนี่กำลังตกลิ้นไปปล่อยลงมาอีกแล้ว จะมากบเขียดห้องแซวๆพี่น้องฝนตก จักหน่อยฝนตกมานี่ก็กาของบ่าวน้องกำลังยาวแล้วครับผม จะเอาปุ๋ยไป อ่อยอีกทีนึงก็สิประมาณ อีกอาทิตย์ก็จะได้ดำนาอยู่ดอกครับผม ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งสิได้ดำนาเนาะ พูดครับกบเพิ่นหาวเนาะเพิ่นฮ้องดี เดี๋ยวเทื่อหน้าบ่าวน้องก็สิพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งกบน้อยของบ่าวน้องเลี้ยงไว้ หลายบ่ออยู่ครับ เลี้ยงไว้ 3-4 บ่อครับพี่น้อง เป็นอันก็กบน้อยบ่าวน้องกำลังใหญ่เนาะกำลังสิซ้ำนิ้วนี่ครับ จึงว่าบ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งกบรุ่นน้อยเนาะ กำลังคัด กำลังจะเฮ็ดกบขึ้นมาอีกเพราะว่ากบขายดีแฮงพี่น้อง กบเฮานี่ก็ ลูกค้าเพิ่นก็ว่าแต่เฮาไปขายเพิ่นก็กินดีอยู่ครับผม เพราะว่าคุมื้อนี้ กบนำไร่นำนาเฮาก็อยากหายากแหน่ถ้าเฮาบ่เอามาเลี้ยงไว้ครับบ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ขนาดฮวก ตั้งแต่สมัยนั้นเนาะครับเนาะแต่เป็นฮวกนี่ บ่าวน้องก็ยังได้สอนฮวกอยู่ในไร่นาอยู่เด้ครับ เทิงลกกาไปนำเทิงได้สอนฮวกแต่ว่าคุมื้อนี่หาฮวกนำไร่นำนาเฮานี่ก็บ่มี กบน้อยก็เลยบ่ค่อยมีเพราะว่าเป็นหยังฝนตกบ่ค่อยตามฤดูครับ ฝนตกมาส่ำหนึ่งนี่ น้ำก็บกลงไปมัน พอกบเพิ่นวางไข่ได้แหน่น้ำบกลงเพิ่นก็ตายครับลูกเพิ่นเนาะ เพราะว่าฝนสิบ่ตกคือแต่ก่อน แต่ก่อนฮอดฤดูมันก็ ฝนก็สิตกตามฤดูแต่ว่าคุมื้อนี้ฝนก็ บ่ค่อยตามฤดูปานใดครับ ก็มัน กบปลาเฮาสิบ่ค่อยมีเนาะครับเนาะ แต่ก่อนนี่ว่าแต่ฝนตกมาน้ำหุงอยู่ตลอดเลย กบเพิ่นก็ได้วางไข่ก็สิมาเป็นลูกออดลูกฮวกครับผม เฮาก็ยังแต่ก่อนยังได้ไปสอนอยู่เด้พี่น้อง สอนฮวกนำไฮ่นาเนาะ โอ้ย ตอนสอนแต่ก่อน ได้ทีละเคิ่งคุพุ้นเด้ครับ ไปสอน แต่ว่าคุมื้อนี้ก็อยากหายาก คุมื้อก็ได้หาตั้งแต่นำตลาดเอาครับพี่น้อง ถ้าบ่เลี้ยงไว้ก็บ่ได้พี่น้อง ก็บ่ได้กินครับ มื้อนี้อาศัยเลี้ยงไว้อย่างเดียว ส่ำกบส่ำปลา เฮาก็ได้เลี้ยงไว้ หายากแฮงครับ จึงว่าบ่าวนองก็เลยได้เลี้ยงกบเลี้ยงปลาไว้ ถ้ากินถ้าขายแหน่ครับ ก็พอได้พี่น้องมาก็ เขามาก็พอได้มาซื้อของบ่าวนองเนาะ ซื้อกบซื้อปลา พอได้ไปเฮ็ดกับข้าวเป็นเมนู มันบ่คือแต่ก่อนครับ แต่ก่อนบ่ค่อยได้ซื้อเด้พี่น้อง แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเนาะ บ่ค่อยได้ซื้อกับข้าว หาเองได้ แต่ว่าคุมื้อนี้ต้องได้ซื้อเลย คุมื้อนี้ว่าแต่เหยาะลงไปก็พุ่มพวงเพิ่นก็เอามาให้ฮอดเฮือนแหละพี่น้อง มันก็ไปตามยุคตามสมัยเนาะ จึงว่าคุมื้อนี้หาหยังขึ้นเฮ็ดหยังขึ้นก็ได้ขายพี่น้อง คือของบ่าวนองนี่ก็พอเฮ็ดก็ยังพอได้ขายอยู่ครับ พอได้กินพอได้ขายเนี่ยพี่น้อง จั่งซี้แหละครับ ก็พอได้เบิ่งของเจ้าของนำเนาะ ได้เบิ่งได้แยง โอ้ย มาหลายพี่น้อง เป็นตาเบิ่งครับ ยังมาหว่านให้เพิ่นหลายบ่ได้ เฮาค่อยๆหว่านลงเรื่อยๆนะครับเนาะ จั่งสิได้เบิ่งโตเพิ่นนำ ครับ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ